สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ผมแอบไปทำอันนี้นะผมทำบอทเนาะ ก็เครื่องลองมันว่างๆอยู่ก็ลองไปทำแล้วอีกอย่างหนึ่งเรามีเวลาเล่นเกมน้อยด้วยครับ ก็เลยไปทำเล่นๆนะครับผมใช้เวลาประมาณ ไม่ถึงห้าชั่วโมงผมก็เรียบร้อยแล้วเออสำหรับบอทประเภทนี้นะก็ดูคลิปกันไปเนาะ สำหรับเครื่องก็จะใช้ประมาณขึ้นไว้นะครับ ในส่วนเครื่องนะครับผมเครื่องที่ทำบอทเนาะก็จะเป็น Ryzen ห้านะครับผม สองพันหกร้อย เนาะ ก็ใช้แรม สิบหก จิก แล้วก็ใช้การ์ดจอกากๆบอทก็เลยจะเออๆหน่อย <laughs> อ่าแล้วก็ ในส่วนการประมวลต่างๆก็จะทำโดยอาจจะช้านะครับผมเพราะว่าเราทำเองเนาะ อาจจะดูคลิปเขาเรียกอะไรคลิปสอนคลิปนู่นคลิปนี้คลิปนั่นก็เป็น guideline เฉยนะครับ ในส่วนที่เราทำก็จะมีทั้งเออบ้างอะไรบ้างแต่ถามว่าสมบูรณ์ดีไหมก็ตามที่อยากจะได้เลยครับผมในในแบบนี้เนาะ เพราะว่าได้ทั้ง ได้ทั้ง buff clan ด้วยแล้วก็ได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ทั้ง point แล้วก็ได้ทั้งตัวละครด้วยพร้อมกันไปพร้อมกันได้หมดเลยทั้งเก้าตัวนะครับ ก็หลังจากนี้ตัวละครอาจจะเหลือนะครับผมประมาณชุดละเก้าตัวนะอาจจะทำมาแบ่งขายนะผมแบ่งขายให้น้องๆทั้งหลายที่อยากจะทำบอทเช่นเดียวกันนะครับ หรือในส่วนการทำความเข้าใจกับโปรแกรมเนาะก็ อาจจะกว้างหน่อยนะผมในเรื่อง delay นะครับ อาจจะอาจจะสอนกันถามว่าได้ไหมได้นะผม guideline กันช่วยกันแนะนำกันได้แต่ว่าต้องตั้งคำถามให้ถูกวิธีด้วยนะครับเผื่อบางทีภาษาอาจจะคนละภาษานิดนึงภาษาโค้ดกับภาษา โค้ดโค้ดโค้ดเกม กับ macro นะมันจะแตกต่างกันนิดนึงในส่วนตัวผมก็ใช้จากโค้ดตัวที่เราเรียนมาเนาะหรือว่าเราทำความเข้าใจมาเยอะแล้วแล้วมาลองเทียบกันดูก็เลยมาทำเป็นตัวเนี้ยก็ขึ้นมาเป็นบอทตัวนี้เพราะว่าตามปกติบอทตัวเนี้ยที่ผมใช้อยู่อ่ะมันเอ๋อนะครับผมมันจะเอ๋อ win ที่สาม win ที่ห้าประมาณนี้แต่ตอนนี้ผมผม test ไปหมดแล้วสิบ win สิบรอบอ่ะสิบรอบสิบรอบผ่านก็คือว่าเรียบร้อยไม่ต้องพึ่งอะไรมาก อ่ามันอาจจะกระโดดไปเอ๋อตอนช็อตที่ประมาณสิบห้าเนี่ย win ที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ามันก็จะมีบ้างนะผมอ่าตัวอย่างอันนี้คือการเอ๋ออย่างตั้งใจนะครับผมในคลิปนี้มันจะมีการเอ๋อแบบตั้งใจนะผมเพื่อที่จะแก้ข้อผิดพลาดจาก จาก win ที่สามกับ win ที่ห้านะครับแต่อาจจะเร่งคลิปนะครับเพราะว่า มันยาวนะมันยาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นปกตินะครับอ่า แต่ว่าจริงๆ จริงๆ macro ชุดนี้ปล่อยได้นะครับผมแต่ก็ หวงๆอยู่เหมือนกันเพราะเราก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับผมในการทำศึกษาห้าชั่วโมงนั่งทำอีกหกชั่วโมงนะ <laughs> อ่าก็ประมาณนั้นเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับผมและอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็ buff clan ก็น่าจะแพงน่าดูนะครับ ในการทำเนาะเออ อันนี้ก็ ดูก่อนเนาะสมน้ำสมเนื้อก็ว่ากันไปไม่ได้ห่วงมากนะครับเออ แต่บางอย่าง ถ้าได้ตัวนี้ไปก็ต้องมาติดปัญหาเรื่องแก้บางอย่างที่ผมซุกไว้เออก็ซุกไว้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไหลไปเรื่อยๆนะผมดูไปเรื่อยเนาะอ่าอันนี้คือการเอ๋อแบบตั้งใจนะผมมันจะเป็นหนึ่งสองใช่ไหมวินวินที่หนึ่งกับวินที่สอง วินที่หนึ่งอ่ะส่วนมากจะเป็นวินที่หนึ่งนะครับที่จะเอ๋อที่หนึ่งในสามวินนะอ่ะส่วนเกมรอบรอบที่รอบที่หนึ่งรอบที่สองอาจจะเอ๋อรอบที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยอาจจะนิ่งอ่า แล้วก็อาจจะมีเอ๋อบ้างบางช็อตอ่า แต่ของผมมันติดปัญหาแค่อย่างเดียวเกมมันเหลือง <laughs> มันก็เลยหลุดประมาณนั้นแหละก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ถึงประมาณสักไม่ถึงรอบที่สามสิบสักที เอ้ยถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่เออถึงรอบที่สามสิบสี่สิบอยู่ สามสิบสี่สิบห้าสิบเออก็ถึงอยู่ เออ อันนี้ก็ถ้าเราไม่ติดเหลืองก่อนเราก็ เราก็สมบูรณ์แบบนะครับเนี่ยสังเกตดูบอทผมมันขาฟรีเห็นป่ะ นั่นคือนั่นคือการ์ดจอมันต่ำนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้ อ่า การ์ดจอมันมันเบาบางมากเลยบอทเลยวิ่งขาฟรี เล่นคลิปเพื่อการไม่เพื่อการไม่เสียเวลานะเพราะมันยาวนะส่วน delay เราอาจจะไปตัดทอนได้ถ้าใครมีความสามารถนะผมเพราะว่าของผมก็ทำแบบบ้านๆเนาะ เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพเราก็ทำเป็นแบบ ก็ใช้เวลาไม่ถึงวันก็เรียบร้อยครับผมบอทชุดนี้ครับผมเซตนี้ เออมาถึงมาถึงการตั้งค่านะครับให้มันลงตัว ไม่ใช่ว่าทำบอททุกประเภทเป็นนะครับ แต่ผมเข้าใจเข้าใจแกนมาละตอนนี้สบายละทำบอทประเภทไหนก็น่าจะง่ายละ แต่อยู่ในกรณีที่คำว่าทำว่าต่อเนื่องนะก็ประมาณนี้ อ่ะก็ว่ากันไป เพราะว่าบอทผมทำไอ้เรื่องอันนี้ไม่ได้เพราะมันวิ่งช้าล้อฟรีครับผมเลยต้องทำประเภทนี้แทนนะครับ อ่า อีกในนี้ก็พยายามทำวันที่คูณนะครับ <laughs> หาหาวันที่คูณด้วยเออผมเอามาเก็บ Battle Pass เฉยๆนะผมสำหรับตัวรองเนาะ ก็ในส่วนตัวบอททั้งหมดเนี่ยสิบตัวเนาะก็จะมี Battle Pass Level สี่สิบห้าขึ้นไปละสบายแล้วครับ